อุ้ยมีคนมา มาเลยครับ มาเลยครับ ตอบโต้เชิญผู้เล่นอะไรอะอันนี้ก็เป็นผู้เล่นงั้นหรือ โอเคครับทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาแปลกๆหน่อยนะ เราไม่ใช่วัยรุ่น เอฟ เอฟ กันแล้ว เรามาอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า Livetopia นะครับ เอ อี Club นะครับ มันมีหลายโหมดนะ ไม่ว่าจะเป็น Livetopia Summer Livetopia House Livetopia New อะไรหลายๆอย่างนะ ก็ตามรูปที่ขึ้นเลย คนเล่นโคตรเยอะนะทุกคนตอนนี้ตีหนึ่ง คนเล่น ห้าหมื่น กว่า ผมจะไม่ได้มาทำอาชีพหรือว่าจะไม่ได้มาเก็บเหรียญอะไรในเกมนี้นะทุกคน แต่ผมเข้ามาลองเล่นแล้วมันปลื้มที่ว่าแบบมันมีความเสมือนจริงอยู่ในนั้น เสมือนจริงไง เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่า กับรีสอร์ทของเรา ใช่ผมคือประธานบริษัท เดี๋ยวเราพามาดูแผนที่กันก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่นอกเมือง Livetopia นะครับผม เราอยู่ในเกาะแห่งหนึ่ง เกาะนี้ก็จะมีตรงนี้ที่เราอยู่ตรงจุดแดงๆนะครับ ก็จะเป็นส่วนของรีสอร์ท และตรงที่มีรูปเครื่องบินคือจะเป็นสนามเครื่องบิน และอีกตรงนึง ตรงนั้นผมก็ยังไม่เคยไป เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์กันดีกว่าเนาะ โอเค ส่วนแรกเราไปดูกันในรีสอร์ทกันหน่อยดีกว่า โอ้โห ระดับประธานบริษัทเดินได้ไงเนี่ย นี่ โอ้โห เครื่องไฟฟ้าเราจะพาเดินรอบๆก่อนนะทุกคน เซิร์ฟค่อนข้างจะ lag นะครับทุกคน นี่แล้วก็มาดูในส่วนของเหมือนทัวร์อ่าวโลมานะครับ ก็ผมก็ไม่รู้มันเสียตังค์หรือเปล่า แต่เราจะ โอ้ ตกน้ำ อ่ะ มา โอเค ก็จะมีในส่วนของเรือนะครับ แต่ตรงนี้เหรออ๋อ ก็จะเป็นการหยิบกีตาร์เนาะ แล้วเล่นจังไหน โอ้โห ไพเราะซะเหลือเกิน เอาไว้ก่อนแล้วกัน ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะครับ เป็นท่าเรือ ส่วนต่อมาก็จะเป็น ก็จะเป็นในส่วนของบาร์นะครับผม นี่ มีน้ำให้เราสั่งด้วย นี่ ผมอะ ชาเย็นเท่านั้น ไปกันต่อดีกว่าโอ้โห ทุกคน ตอนผมเล่นช่วงบ่ายๆอ่ะ ไม่กระตุกเลยนะ แต่ตอนนี้กระตุกมากแบบ น่า น่าจะคนเล่นเยอะเกินอ่ะ แบบคนเล่นเยอะแล้วมันเลยกระตุกอ่ะนะ เรามาดูในส่วนของป๊อปคอร์น กดปุ่มสีเขียว โอเค ได้ป๊อปคอร์นมาแล้ว โอเค เราไปต่อในส่วนของเราต่อดีกว่า นี่เราอยู่ข้างๆด้านข้างตัวอาคารแล้วนะครับ เอาสกูตเตอร์ดีกว่าเออ เสียงไม่ค่อยน่ารำคาญเหมือนไอตัวไฟฟ้าเมื่อกี้ เป็นไงทุกคน นี่มีบันไดเลื่อนด้วยนะ เลื่อนไปยันชั้น เท่าไหร่วะ ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่เนี่ยแหละ เออ โอเค เราวนมาด้านหน้ากันแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะ มาชมสถานที่เพราะเราคือประธานบริษัทนะทุกคน
Nope.
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเช็คอินเนาะ เกาะในฝันรีสอร์ทแอนด์สปา ห้องด้านข้างมีอะไรเอ่ย เป็นไงประตูอัตโนมัติ เป็นห้องอาหาร กินได้ไหมอะ ปวดหยิบจานมาก่อน อ๋อ หยิบจานแล้ว งอ โอ้ จะไปอิ่มอะไรล่ะนี่ โอเค แค่นี้พอ เดี๋ยวค่อยลงมากิน อันนี้ประตูไปไหน อ๋อ ประตูออกมาข้างนอก โอเค อืม ตรงนี้ก็มีเหมือนน้ำมีอะไรให้เรากินเหมือนเดิมนะ อาหาร เอ้ย ยังไม่ได้กินเค้กเลย ขอกินเค้กหน่อยดิ เค้กหรือข้าวผัดวะนั่น เอ้ย นั่งกินดีๆ อ้าว พอจะนั่งกินหมดสละ เราไปต่อกันดีกว่านะทุกคน ใช้คอมพิวเตอร์ <laughs> ใช้ทำอะไรครับเนี่ย มีตัวทีเต็มหน้าจอเลย อุ้ย มีคนมา มาเลยครับ มาเลยครับ ตอบโต้เชิญผู้เล่นอะไรอะ อันนี้ก็เป็นผู้เล่นงั้นหรือ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นโซนของสปา อืม อะไรกันเนี่ย ทิ้งอะไรไว้ มันคือเงินหรือ ไม่รู้เก็บไว้ก่อน ก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นสปานะครับทุกคน ก็เราสามารถนอนได้หรือเปล่า โอเค นอนได้ เมื่อกี้เรานอนอาบแดดมาแล้ว เราต้องมาเล่นน้ำ อืม ใส่แว่นว่ายน้ำด้วย เป็นไง แจ่มปะ อ่า เป็นไง มีที่ให้เรานอนแช่น้ำด้วยนะทุกคน ไป ตัวเปื่อยไปหมดละ มาดูในส่วนของโซนข้างในกันบ้าง อันนี้ อ๋อ เป็นการอบตัวเนาะ โอเค พอได้ละ ตัวเปื่อยมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนเอาไว้นวด อุ๊ย ตัวใหม่กิฟเลยแบบออร่าวิงวิงอะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้องอบเหรอ คือยังไง เอาขันมาแล้ว อ๋อ เอาขันมาแล้วราด เรา เราต้องตักขันนี่ก่อน เราต้องตักน้ำไปวนน้ำไปเรื่อยๆให้ควันมันออกเพื่อที่จะได้อบควันนะทุกคน อดอบความร้อน โอเค จบกันไปกับในส่วนของโซนสปา เรามาดูในส่วนของลิฟต์กันบ้างดีกว่า เราจะพาลงไปชั้นใต้ดินนะ กดที่ บี หนึ่ง อันนี้ชั้น โอเค บี หนึ่ง โอเค เราลงมาที่ บี หนึ่ง แล้ว ห้อง หนึ่งศูนย์สาม ถึง หนึ่งศูนย์สี่ ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งศูนย์สอง บี หนึ่ง ก็จะเป็นแค่ห้องพักธรรมดานะครับ ซึ่งเราเข้าไม่ได้ โอเค ไปกันต่อ รอลิฟต์แบบไม่ต้องกดนะครับ เฮ้ย ลิฟต์ปิดสิลูก ต่อไปชั้นสอง โอเค ชั้นสองแล้ว ดูซิด้านขวามีอะไร ด้านขวาก็ยังเป็นห้อง รีสอร์ทเฉยๆนะครับทุกคน ว้าว เรามีฟิตเนสด้วยนะทุกคน ไหนดูซิ มันทำอะไรได้บ้าง จับขึ้นมาแล้วเล่น ว้าว กล้ามต้องขึ้นแน่ๆ ขึ้นข้างเดียวด้วย เอาไว้ก่อน ต่อมาเป็นที่ลู่วิ่ง โอ้ วิ่งยังไงนอ วิ่งแล้วก็หลุดออก โอ้โห เหนื่อยตายเลยลู่วิ่ง ต่อมาเป็นยกเวทยกน้ำหนักนะ หอมปากหอมคอพอหายใจกันได้ อันนี้ อ๋อ เมื่อกี้ เมื่อกี้นอนเล่นแล้วนะ ต้องยืนเล่นด้วย รู้สึกแข็งแรงขึ้นมาเลย แล้วตรงนี้คือ โอ้โห กล้ามแขน มาเต็มๆ ไปทุกคนไปกันต่อ เฮ้ย ทำไมที่นี่มันรับสมัครคนเยอะจังวะ ห้องฟิตเนสอยู่กับห้องอาหารนะทุกคน โอ้โห ไหนๆเล่นฟิตเนสมาแล้วขอเพิ่มแคลอรี่หน่อยละกัน อื้อ กินซะ สั่งเค้กเพิ่ม สั่งไอติม วางไว้ไม่กินหรอก เผื่อหิว โอเค เรามากันที่เล่นเปียโน โอ้โห ทุกคนโคตรเพราะ โอเค พอกันก่อนเดี๋ยวหลับ เราไปกันต่อดีกว่า เรามาที่หน้าลิฟต์เช่นเคย แล้วเรากดชั้นสาม เดี๋ยวดูด้านขวาก่อนละกัน โอเค ด้านขวาน่าจะเป็นห้องธรรมดา เรามาดู เออ อันนี้เป็นอะไรหนอ อ๋อ เหมือนเป็นแบบโซนให้นั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นโซนให้นั่งเล่นกินลมชมวิวทั่วไป ไหนนั่งเลย โอ้โห นั่งยังไงเอามือไปดันคอไว้ด้านหลังวะนั่น ป่ะ ไปกันต่อ อ๋อนี่ทุกคน บันไดขึ้นมาได้ถึงชั้นสามนะ เราจะขึ้นเราจะลงเราจะอะไรยังไง ชั้นสามนะครับ ชั้นสาม โอเค ลงไปแล้วเราขึ้นมั่ง ดูชั้นสามกันมาแล้วเรามากันที่ชั้นสี่นะครับผม โอ้ ชั้นสี่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ห้องพัก ไปชั้นห้ากันบ้าง อันนี้ห้องก็เข้าไม่ได้อีก ชั้นห้า อ้าว ชั้นห้ามีห้องพักแค่ห้องเดียวแล้วก็เป็นโซนกระจก ชั้นบนสุดมันต้องมีเซอร์ไพรส์ไม่มีว่ะ ว่าแย่จัง เราดูแผนที่กันก่อน เราจะไปสนามบินกันดีกว่าเนาะ โอ้โห เดินไปกว่าจะถึง ขอ เอ้ย ช่วงนี้น้ำมันแพง ขี่มาละกัน โอ้โห ทุกคนเซิร์ฟยัง lag อะเพราะว่าแบบคนมาเล่นเยอะเนาะ นี่ขนาดดึกแล้วนะ ทำไมคนเล่นเยอะจัง ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสนามบินนะครับนะ ป่ะ เข้ากันเลย เป็นไง ใหญ่แค่ไหน มีประตูเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ดูซิมีอะไรบ้าง อันนี้ตู้กดเงิน แล้วมีอะไรอีก ไม่มี ไม่มีคนด้วย เหมือนจะให้เราตรวจกระเป๋าแล้วก็ตรวจร่างกายนะครับ ก่อนเข้าสนามบิน โอเค ฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะเป็นตู้ อ่ะ ตรวจร่างกาย เข้าไป ไม่มีเสียง เพราะเราไม่มีอะไรเลย เออ เรามาทางนี้กันดีกว่า โห ใช้ได้ระดับ วี ไอ พี เรามาสายเติมมันนะ เรียบร้อย ต้องเข้าอีกทางหนึ่ง ว่าแย่จัง อ้าว ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ว่ะ โอ้โห เรียบร้อย สายฟรีอดเข้า เข้าไม่ได้ครับ ขับมอไซค์เลยดีกว่า นี่ชนกระจกไปเลย กระจกไม่พังด้วย อันนี้อะไรเอ่ย เฮ้ย ทุกคนประตูล่องหน ผมอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย พอผมเข้าไปปุ๊บ ผมอยู่ชั้นสอง อ่า ชั้นสองก็จะเป็นกล้องวงจรปิด อันนี้คือกล้องจุลทรรศน์
Okay.
เฮ้ย มีเครื่องบินมา มีเครื่องบินมา ดูจนเช้าเลย
Ladies and gentlemen, we are now boarding all passengers traveling on flight
ใช้ คอมพิวเตอร์ก่อน คอมพิวเตอร์เสียงเดิม เป๊ะ
T A one oh one. Please have your boarding passes ready to board.
เครื่อง บินลงแล้วเครื่องบินลงแล้ว ไหนว่าเครื่องบินจอดไหน ไปไปหาเครื่องบินไม่เคยเห็นเครื่องบิน อ๋อเราไม่ใช่ วี ไอ พี เราเข้าในสนามเราเข้าไปในจุดที่เครื่องบินลงไม่ได้นะทุกคน แย่จัง อยู่ระหว่างก่อสร้างอ้าว ตายหาแล้วตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยเราจะไปที่ตรงนี้นำทางผมไปด่วนตรงนี้ โอเค โอเคครับทุกคนเรามาถึงกันตรงที่หน้าคฤหาสน์แล้วนะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ